สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับ วันนี้ก็จะมา Review manga เรื่อง Batsu Hare เมียทิ้งปิ๊งน้อง เป็นแนวโรแมนติกดราม่า อีโรติก และตลกต้องขออภัยที่ห่างหายจากการ Review manga ไปนานมากเลยนะครับ จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ตามมาก็คือ Reserving รอติดตามกันได้นะ
เป็นผลงานของอาจารย์อินาบะมิโนริซึ่งเคยมีผลงานอย่างมินาโมโตะคุงโมโนกาตาริลงนิตยสารวิลลี่ยังจัมจำนวนเล่มไทยออกมาแล้วหนึ่งเล่มส่วนญี่ปุ่นออกมาแล้วหกเล่มยังไม่จบมาในส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะวาโคอิจิโร่กำลังรีบกลับบ้านเพื่อไปฉลองครบรอบการแต่งงานสองปีแต่ภาพที่เขาเห็นหลังเข้าบ้านนั้นกลับเห็นภรรยาตัวเองกำลังเล่นชู้กับชายแปลกหน้าต่อหน้าต่อตาถึงผ่านเรื่องหย่ามาโดยไม่มีปัญหาแต่แฟนเก่าก็ยังวนเวียนอยู่ในหัวของเขาจนวันหนึ่งพนักงานสาวที่ทำงานในที่เดียวกันได้เผยว่าตนเองเป็นน้องสาวของแฟนเก่าวาโคหลังอ่านจบนะครับด้วยชื่อไทยที่แสนคล้องจองและลงตัวเนี่ยทำให้ผมรู้สึกสนใจเรื่องนี้และตัดสินใจซื้อโดยไม่ลังเลถึงเรื่องราวโดยรวมเนี่ยเป็นการตามติดชีวิตความรักวัยทำงานของตัวละครที่พยายามแก้ปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเพื่อให้ตัวเองมีความสุขดีในอนาคตแต่ระหว่างทางเรื่องเล่าได้น่าสนใจพอถึงไม่มีจุดพีคหรือไคลแม็กซ์เลยแต่ทำให้ผมรู้สึกอยากเอาใจช่วยวาโคกับความสัมพันธ์ใหม่ในครั้งนี้ที่สำคัญเนี่ยซีนโรแมนติกสามารถปลุกเร้าคนอ่านได้ดีให้ความรู้สึกขนลุกนิดนึงไม่ได้หมายถึงผีนะเวลามีฉากเซ็กเลยไม่รู้สึกยัดเยียดจนเกินไปเนื่องจากปูมาพร้อมกับความสัมพันธ์ของตัวละครอยู่แล้วถึงเล่มแรกไม่มีสถานการณ์ที่ตื่นเต้นมากแต่ภาพรวมสามารถเล่าความรักออกมาได้น่าติดตามและรู้สึกใจฟูทุกครั้งเวลาตัวละครหลักทำอะไรร่วมกันติดอย่างเดียวคือจบเล่มหนึ่งครั้งคาเหมือนตัดโฆษณามากกว่าจบเล่มนะถ้าจบตั้งแต่ตอนที่สิบเนี่ยผมว่ากลมกล่อมกว่านี้เลยเชื่อว่ามีคนเซ็งไม่น้อยนะเพราะตอนสุดท้ายเนี่ยเหมือนเครื่องสตาร์ทติดแล้วนะแต่พอจะขับเนี่ยดันไม่ติดอีกรอบซะงั้นนะในส่วนตัวละครนะครับนำเสนอออกมาได้น่าสนใจนะว่าโคอิจิโร่ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่โดนกระทำแต่เขากลับคิดบวกและโทษตัวเองว่าเขาไม่สามารถมอบความสุขให้เธอได้ถึงแม้ตามใจเธอทุกอย่างก็ตามปกติพระเอกที่เห็นแฟนโดน เอ็น ที อาร์ เนี่ยไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมหลายๆคนมักสาปส่งพระเอกที่ไม่สามารถแก้ปัญหาความสัมพันธ์ได้ดีพอแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้มีความรู้สึกโกรธหรือหงุดหงิดเลยนะกลับรู้สึกเห็นใจมากกว่าด้วยซ้ำอย่างน้อยเนี่ยเขาสามารถ move on จากความสัมพันธ์นี้ได้ถึงตัวเองเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรก็ตามนะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆนะแต่ก็ไม่ได้ทุ่งลาเวนเดอร์ขนาดนั้นเพราะเราได้เห็นอีกมุมว่าเขารู้สึกเจ็บเหมือนกันที่โดนถูกกระทำแบบนี้และโหยหาความรักเห็นได้จากการที่เขาพยายามดูคลิปโป๊เพื่อให้ตัวเองมีอารมณ์แต่ถึงอย่างนั้นชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อหวนเรื่องเก่าให้มาซ้ำเติมไปก็คิดเปล่าๆเขาเลยยกทุกอย่างให้แฟนเก่าถึงแม้จะไม่แฟร์เลยก็ตามเป็นคนที่มอบความรักให้อีกฝ่ายอย่างหมดใจ แต่อีกฝ่ายกลับไม่เห็นค่า ชิบุยะคุรุมิถึงดูนิ่งๆเงียบๆและมีความเย็นชา แต่ผมชอบความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาของเธอ นี่แหละคนที่จริงใจและอยากมอบความรักให้อีกฝ่ายจริงๆ ถึงหน้าตาจริงจะเหมือนพี่สาวมาก แต่บอกตรงๆ พอแต่ง character เป็นอีกคนแล้วเนี่ยโคตรน่ารักเลยเอ้ย เมนกะพี่สาวคุรุมิเขียนมาให้คนเกลียดล้วนๆเลยนะ ถึงไม่รู้สึกหมั่นไส้ขนาดนั้น แต่การกระทำของเธอเนี่ยแทบไม่เห็นใจอีกฝ่ายเลย เห็นแก่ตัวโคตรๆนะ ตอนมีอะไรกับชู้ก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดี ไม่รู้ในอนาคตบทบาทของเธอจะเล่าต่อไหม แต่น่าสนใจดี ในส่วนของงานภาพนะครับ ถึงฉากและบรรยากาศเนี่ยจะวาดออกมาได้มาตรฐานนะ แต่จุดเด่นของงานอาจารย์มิโดริคือการวาด body ของตัวละครหญิงได้แจ่มมากเลยนะ ถึงหน้าอกจะดูเบิ่มๆคือลือไปหน่อยก็เถอะแฮ่
รูปเล่มโดยรวมเนี่ยทำโดย First Page Pro นะครับ นี่ในส่วนของหน้าปกนะครับ เป็นรูปคุโรมิจัง น่ารักเชียวนะ
ไม่รู้มีใครสังเกตหน้าปก Batsu Hare หรือเปล่า เพราะว่าตัวหน้าปกเนี่ยคลับคล้ายคลับคาเหมือนคารุงะซามะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่า แต่ทั้งสองเรื่องนี้ลงนิตยสารวิลลี่ยังจำเหมือนกันนะครับ
ในส่วนของปกหลังในส่วนของเนื้อเรื่องย่อนะครับ แล้วก็เป็นรูปพระเอกวาโค แล้วก็คุรุมินะครับกำลังจ้องหน้ากัน ซึ่ง ในส่วนของหน้าปกเนี่ยจะมีความต่อเนื่องจากปกในนะครับ ดูกันเลยว่ามันมีความต่อเนื่องยังไงอะนะ ตัวปีกก็จะมีความกว้างนิดนึงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ส่วนของหน้าปกเนี่ยก็จริงๆมันมันจะเรียกว่ามีความต่อเนื่องกันก็ไม่เชิงนะครับ เป็นคุรุมิเหมือนกันแต่อยู่ในคนละช่วงวัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงปัจจุบันนะนะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงมัธยมนะครับ คือมันก็จะมีความต่อเนื่องกันแหละ เออ ถ้าเราวางสลับกันอย่างนี้นะ นี่ก็คือเป็นแบบ before and after อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งปกหลังก็มีเหมือนกันนะ ปกหลังก็ก็ต้องสลับนะ <laughs> ถือว่าสนุกดีนะสนุกดี อ่ะนี่ ปกหลังก็จะเป็นวาโคคุยกับคุโรมิอยู่ใช่ไหมอ่ะคุโรมิก็จะยิ้มเนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องกันนะ ซึ่งอันนี้ผมชอบนะ มันเป็นลูกเล่นดีนะ ในส่วนของรูปเล่มก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นสีชมพูวิ้งวับนะ อ่า นี่นะ นี่ มีทิ้งปิงน้องอินาบะมิโอริมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ นี่เปิดมาแล้วก็จะเห็นวาโคเหมือนอยู่ในกลุ่มของประชาชนทั่วไปที่กำลังเดินไปทำงานนะนี่ก็จะเป็นสารบัญนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตอน อย่างที่ผมบอกไว้ใน Review นะครับ จริงๆ อยากให้จบตั้งแต่ตอนที่ สิบ มากกว่านะ ในส่วนของคุณภาพการพิมพ์เป็นกระดาษถนอมสายตาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็พิมพ์ได้คุณภาพตามมาตรฐานไม่มีหน้าไหนที่ผิดเพี้ยนหรือว่าพิมพ์ตก ในส่วนของการแปลเนี่ยถือว่าแปลได้มาตรฐานนะ อ่า <laughs> ขอข้ามไปก่อน ในส่วนของงานภาพเนี่ยผมค่อนข้างชอบการการวาด body ของตัวละครหญิงในเรื่องนะ จริงๆ ตั้งแต่ผลงานก่อนแล้วนะ อย่างมินาโมโตะคุงนะครับเท่าที่ผมอ่าน manga มาหลายปีอะอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้นะ อาจารย์ผู้ชายอะมักวาดผู้หญิงสวย แต่พอเป็นอาจารย์ผู้หญิงเนี่ยเขามักวาดผู้ชายหล่อมันก็จะสลับกันนะ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นบรรทัดฐานอย่างชัดเจนนะครับผมขอบอกไว้ก่อนแต่
อันนี้จากในมุมมองของผมที่ผมสังเกตมานาน จากที่ผมอ่าน manga มาหลายเรื่อง ก็จะเป็นทรงๆนี้ แต่บางเรื่องเนี่ยอาจารย์ผู้หญิงก็วาดผู้หญิงสวยก็มีนะครับ อย่างเรื่องนี้นะ เรื่องนี้อาจารย์ผู้หญิงวาดนะครับ วาดผู้หญิงได้ได้แจ่มมากเลยนะ คือแบบมีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าไหนที่มันดูล่อแหลมผมอาจจะต้องเซ็นเซอร์นะครับ มันก็มีไม่เยอะหรอกแต่ก็ก็จะมีความชงชางอยู่นิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ อาจารย์แกว่าตัวละครหญิงสวยนะครับ ถึงแม้ผมจะมีความรู้สึกว่ามันจะเบิ่มเบิ่มคือลือไปหน่อย ตัวละครมันน่ารักอยู่แล้วนะครับ แต่เหมือนอาจารย์แกพยายามจะให้หน้าอกเป็นจุดเด่นไปด้วยอ่ะมันเลยรู้สึกแบบล้นๆไปนิดนึง อันนี้ในความคิดเห็นของผมอะนะเนี่ยมันเลยรู้สึกแบบว่าเหมือนเหมือนมีก้อนเนื้ออะไรมาบีบตัว <laughs> เดี๋ยวมันจะมีช่วง อันเนี้ยเออเนี่ยอาจารย์แกว่า body สวยนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงย้อนอดีต อันนี้ก็สวยเนี่ยพอเผยว่าตัวเองหน้าคล้ายๆพี่สาวของตัวเองซึ่งเป็นแฟนเก่าของวาโคนะครับ เออ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงย้อนอดีตนะเนี่ย คือแบบว่า <laughs> โตนมตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วผมก็เลยแบบ เออ อาจจะแบบเฉยๆนะ <laughs> คือมันบักแตงโมไปหน่อย เออ ผม ผมก็เลยมองว่าเอาสักอย่างอ่ะ เออ แบบจะนมใหญ่ก็นมใหญ่ จะน่ารักก็น่ารัก คือ คือ คือผมไม่อยากให้มันมาแบบ two in one อ่ะ อยากให้มัน one อย่างเดียวอ่ะ ผมไม่ได้ชอบตัวละครนี้เพราะว่านมใหญ่หรืออะไรนะ คือตัวละครมันก็น่ารักอยู่แล้ว ดีไซน์ออกมาได้สวยอยู่แล้วนะครับ แต่แบบว่าพอมันมีหน้าอกอันใหญ่เบิ่มเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยอาจจะเฉยๆนะครับ คือเข้าใจว่ามันเป็น service อะนะ ซึ่งมันเป็น service ที่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ คือเขาแค่ว่าตัวละครนมใหญ่เฉยๆอะผมก็เลยมองว่าเออเขาก็ present ตรงนี้ได้โอเค ดีกว่าเอามายื่นให้เห็นเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนพระเอกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปใน Review นะ คือผมค่อนข้างชอบนะ คือมันเป็นพระเอกธรรมดานะ ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรเลย แต่เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะครับ ภายนอกดูสุขุมดูเรียบร้อยดูใจดีนะ แต่ในลึกๆจริงๆอ่ะเป็นคนที่พยายามโหยหาความรักอยากมีรักแท้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าไอ้รักรักที่เขาคิดว่าคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นรักที่ล้มเหลว มันอาจจะไม่ได้มีลึกลับซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แต่ผมค่อนข้างชอบตัวละครแบบนี้นะ มันทำให้ผมรู้สึกแบบว่าอยากเอาใจช่วยอ่ะ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าวาโคมันหน่อมแนมจนเกินไปอ่ะทำอะไรก็ซื่ออะไรอย่างเงี้ยง่ายๆคือเทียบกับคาซึยะก็ได้ ตอนหลังๆมันจะชัดเจนเลยว่าคาซึยะเนี่ยคือเทียบกับตอนถ่ายหนังอะไรเงี้ย คือมันมันเหมือนคนละคนไปแล้ว พูดพร่ำทำเพลงมางานขอข้ามไปเลยละกันนะครับก็รูปเล่มโดยรวมคุณภาพมาตรฐานของ First Page Pro อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะทั้งการพิมพ์ทั้งการแปลทั้งรูปเล่มอะไรอย่างเงี้ย คือเสียดายตอน ตอนท้ายเท่านั้นเองที่มันจบแบบเออมันอย่างที่ผมบอกไปใน Review นั่นแหละ อ่าและนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าคุยคุยกับคุณอ่านนะครับ อ่านเรื่องนี้สนุกกันไหมคะอ่าอะไรอย่างงี้ก็จะมีการบอกว่าเออขอบคุณครอบครัวแล้วก็ผู้ช่วยทุกคนที่ให้กำลังใจในการวาดเรื่องนี้นะครับ จริงๆอาจารย์แกก็น่าเอ็นดูอยู่เหมือนกันนะจะซื้อ Weekly Jump ทุกสัปดาห์เนี่ยมาวางเอาไว้คือใครตามทวิตเตอร์ของอาจารย์เนี่ยก็จะเห็นว่าอาจารย์แกซื้อจัมป์ทุกสัปดาห์เลยนะ จะตั้งเรียงๆเลยคือน่าจะเป็นการเก็บผลงานของตัวเองที่ลงในนิตยสารด้วยแหละก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรูปเล่มโดยรวมนะครับ ถือว่าเป็นแนวโรแมนติกที่ไม่หวือหวาในเรื่องราว แต่ก็อยากติดตามต่อ คิดว่าในอนาคตเนี่ยคงมีอุปสรรคและสถานการณ์ที่ทั้งสองเนี่ยต้องเผชิญหน้าอย่างแน่นอนครับ ถึงจะเป็นรอยยิ้มแค่เว็บเดียวก็เถอะ แต่ก็ยังดีกว่าหมื่นกันร้อยเท่า เรื่องนี้นะครับ ผมให้แทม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 แปดเต็มสิบนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review manga ในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？